โอเค สวัสดีครับ เรากลับมาอยู่กับเกม Yulgang Global เหมือนเดิมนะ ตอนนี้ตัวละครของผมก็เข้าสู่เลเวล แปดสิบสอง เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำนักตัวอาชีพนักดาบอธรรมกันละกันเนาะ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไงนะครับ ผมตอนนี้ก็ อ่ะเริ่มจากชุดก่อนนะครับ อันนี้คือดาบของผมเนาะ ดาบนะครับ ออฟค่อนข้างจะดีนะ แล้วก็ได้ขัดเกลา ขัดเกลาตรงเนี้ย ไปขัดเกลาอยู่ตรงเมืองของตำนานหอเกียรติยศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าเริ่ม เริ่ม เริ่มต้นทำกันยังไงนะครับ เวลาเราขัดเกลาแม็กไปแล้วอ่ะ มันไม่ต้องล็อกแล้วนะ ข้อดีของเขานะ แต่ว่ามันก็ใช้เยอะอยู่นะ อาจจะต้องล็อกแล้วขัดไปเรื่อยๆนะครับ อันเนี้ยเวลาเราขัดเกลาแม็กแล้วเนี่ย กดล็อกมันจะล็อกไม่ได้แล้วนะครับ เห็นไหม ล็อกไม่ได้แล้ว แต่ damage ไล่เนี่ยของผมมันยังไม่ max เราลองขัดดูแล้วกัน คือถ้าไม่ขัดมันก็จะต่ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันจะเสียของเนาะ แต่ถ้าสมมติเราล็อกปึ๊ก เราต้องซื้อก่อน เอาสักห้าอันแล้วกัน แต่มันเปลืองตังค์ไง ประเด็นน่ะ เออคือไม่ขึ้นเลยครับ ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร อันนี้ max แล้วเนาะ max แล้วก็เราก็มาดูว่าเราจะเอาแม่นยำใช่ไหม แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องล็อกนะ โห ไม่ ไม่ได้เลยอะ เอ้ย โอ้โห เมื่อกี้อย่างดี เอ้ย อันนี้ดีโอเคอะ อันนี้โอเค แล้วก็ป้องกัน อันเนี้ยมัน มันได้แค่นี้แหละ ผมก็ แต่ว่ารองเท้าเนี่ยเราต้องล็อกตัวนี้ไว้ เราล็อกตัวไอ้สักสองอันนะ สักแปดชิ้น แล้วขัด โอเค โอเค อะฮือ ไอ้บ้า คือรองเท้าอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาออฟอะไรมากมายก็ได้นะครับ สร้อยคอแล้วก็ไม่จำเป็น แต่แหวนเนี่ย แหวนเนี่ยของผมเนี่ย ใจก็อยากให้มันแม็กนะ แต่ว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าโอ้โห มันทำแม็กยากอ่ะ มันเปลืองตังค์อ่ะ ประเด็นอ่ะ แต่ถ้าแม็กแล้วอ่ะ มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะ มันก็จะบวกกับอุปกรณ์เพิ่มเติม status ของออฟลุงเราเนาะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แม็ก แม็กเวลาเราขัด แต่ว่าเสื้อเนี่ยผมก็ไม่รู้จะแม็กไปทำไมเนาะ มันไม่ได้ออฟ status เพิ่มเติมอ่ะ มันเป็นออฟ status พื้นฐาน แล้วก็รองเท้าเนี่ยผมได้ มาประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ก็คือได้ผลป้องกันกระเด็นตีร้อย อันนี้ถือว่าโชคดี ผมกดครั้งเดียวได้นะครับ อันนี้แหวนก็ได้อุปกรณ์ status เพิ่มเติม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ผมรู้สึกว่าผมออฟลงเจ็บมาก นะครับ เออ อีกอย่างหนึ่งนะ มันสับ ผมไม่แน่ใจว่ามันขัดยันได้หรือเปล่า ก็ไม่เห็น ไม่ได้เนาะ โอเค นี่คือของในตัวผมตอนนี้นะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาอีกตอนหนึ่งก็คือ ถ้าเราฝังเนี่ย ฝังเนี่ย จริงๆแล้วมันต้องผมมาไปพลาดตอนที่ว่าไม่ได้ซื้อพวกจังหวะที่มันมีกิจกรรมเติมเงินอวยพรเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนหลังจะตั้งรอกิจกรรมนี้มาแล้วค่อยจัดนะครับ หลังจาก แปดสิบ ไปแล้วเนี่ย ไอหินตัวเนี้ยสำคัญนะ ผมก็เพิ่งรู้ ถ้าอวยพรเนี่ยมันจะบวกค่อนข้างเยอะนะ เนี่ยหิน ปี ยู ในตำนานเวลสี่เนี่ย เวลแปดสิบถึงซื้อใส่ได้นะครับ แล้วก็มันซื้อจากตรงร้านคิตตันผูกมัดนะครับ กดไปที่อัพ เนี่ยซื้ออย่างละลูกนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลูก มันก็จะครบพอดีนะครับ แต่อันเนี้ยผมขาดอยู่ ขาดอยู่ตัวนี้ที่ยังไม่ได้ฝัง ก็คือแหวนนะครับ ก็ยังไม่มีตังค์ แต่พวกนี้มันแจกกิจกรรมอีกหกร้อย ทองผูกมัดนะครับ เราค่อยซื้อ ถ้าอัพแล้วมันจะเป็นยังไงนะ เห็นปะ มันก็อัพใช้หินตัวนี้อัพ แล้วก็ พลังผนึกแล้วก็อัพอย่างรวดเร็วไป มันบวกเยอะนะ คือบวกเยอะมาก เยอะจนน่ากลัวเลยเห็นไหม บวกคิ ถ้าเสื้อก็บวกแม่นยำ บวกโจมตี อันนี้บวกเลือดลมบวกป้องกัน อุ้ย โอ้ย สงสัยจะไม่สบายแฮะ แล้วก็ เสื้อนะครับ ตอนนี้ผมอัพ ดาบบวกสิบห้าไปแล้ว ถ้าบวกสิบหกเนี่ย มันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรเพิ่มเติมเนาะ แต่ว่ามันแค่ว่าดาบมันจะสวยขึ้นนะครับ เป็นสีทอง แต่ว่ามันเปลืองนะ เราไปอัพอย่างอื่นก่อน แล้วก็ถ้าอัพอันนี้สิบห้า มันจะบวก crit damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อไปผมก็จะอัพทยอยอัพทีละชิ้นทีละชิ้นไปแหละครับ แต่ว่าเราเก็บไว้เยอะๆก่อนเราค่อยอัพนะ แล้วก็ต่อไป นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะ เวลาเราดูตัวละครนะครับ ก็คือเคล็ดวิชา เคล็ดวิชาเนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญนะ คือมันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเยอะนะ ผมว่า คือคิตตันเนี่ยโอ้มันต้องเติมเงินนะ ตอนนี้มันเก็บไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วบอทเยอะนะครับ ผมใช้อยู่ประมาณโหเกือบเกือบสามสิบล้านนะ ประมาณยี่สิบล้านคิตตันนะ ในการอัพ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมจะทำถึงขั้นสามสิบนะ มันบวกได้ช่วยเยอะนะ อันนี้ช่วยเยอะ ทำให้ตีแรงขึ้นเยอะนะครับ ทำให้ตีแรงขึ้นเยอะ แล้วก็ นี่หยกจิต หยกจิตตอนนี้ผมได้แค่ขั้นแปดนะ เพราะว่า มันไม่มีของอัพนะ ไอ้คิตตันนะไม่เท่าไหร่หรอก แต่ไอเนี่ย ไอหินอุกกาบาตเนี่ย โอ้โห ใช้เยอะมากนะครับ ล้างผนึกผมก็ล้างได้แค่นี้นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ต้องห้าม ต้องห้ามนี่ผมเปิดเกือบจะหมดแล้ว เหลือแค่ โอ้แต่พวกนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเดี๋ยวไงเราก็ได้นะครับ เสริมพลังเนี่ยผมยังเปิดไม่ได้ เพราะยังอัพหยกจิตไม่ถึงขั้นสิบ มันใช้ตังค์เยอะนะ แล้วก็ดาบ อันนี้ได้แค่ขั้นสอง คือแม็กแค่ขั้นสองนะครับ แล้วก็จิตดาว จิตดาวก็ค่อยๆอัพไป มันจะใช้ตัวนี้นะครับ ทรายดวงดาวในการอัพ ไป เอาไปเรื่อยๆ ไม่ต้อง ก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ตีบวกอัพนะครับ ก็ ฝัง อัพเลเวล แล้วก็สร้าง สร้างอย่างสร้างไม่ได้นะ ฝึกฝน ฝึกฝนบรรลุก็เน้นโจมตีป้องกันและคีนะ ผมจะเน้นอยู่สามอันนะครับ ยินหยาง ยินหยางเนี่ย ไอ้ฝึกฝนเนี่ยมันไม่เคยพอเลย เปิดขวดอะไรเงี้ย จริงๆผมมีไอ้นี่เยอะนะ เนี่ย อัพไม่ได้เพราะว่าตัวนี้มันไม่พอนะครับ ไม่ ไม่หายากจัด แล้วก็คงจะอัพแต่ป้องกันของตัวหมัดนะ เพราะหมัดมันต่อยแรงมากนะ หมัด นักมวยเนี่ยมันต่อยแรงมากนะครับ สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงตอนนี้ผมเล่นตัวหุ่นช่างเทพนะครับ หุ่นช่างเทพก็อัพแม็กไปสองอย่าง นะครับ หุ่นช่างเทพเนี่ยมันค่อนข้างจะหาของมาอัพง่ายนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปั้นตัวนี้นะ ก็คือเด็กเซียนสุรา นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยละอัพน้องเขาให้เต็ม แล้วก็มีอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ สัตว์เลี้ยงที่หลักๆก็มีไก่ นะครับ ไก่ก็อัพแค่ ไก่ก็เดี๋ยวอัพไปเรื่อยๆแหละ อัพจนเขาเต็มแล้วก็ ก็มีหุ่นช้างเทพสองตัวนี้เป็นตัวหลัก แต่ตอนนี้ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะ ก็มันไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า แต่ว่าชอบที่น้องเขาเท่นะ ก็เลยจัดไป อย่าให้เสีย แล้วก็เลี้ยงเข้าไป ทราย อาวุธเทพนะครับ อาวุธเทพตัวนี้ผมอัพ max ไปแล้ว เดี๋ยวรอจุตินะครับ จุติเดี๋ยวรอเก็บของลงดันอีกสักสองอาทิตย์น่าจะได้นะ แล้วก็ดู คือเวลาจุติแล้วข้อดีของการจุติคือมันพลังโจมตีมันจะเพิ่มขึ้น สองพัน แล้วป้องกันเพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย นะ ตัวนี้ เมื่อใส่อาวุธเทพนี้แล้วอ่ะ ต้านทานการควบคุมเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แต่ตัวของผมเนี่ยผมใช้น้องลิลลี่แดงจุติเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไอเขาเรียกว่าอะไร จังหวะนั้นมันมีกิจกรรมขายถุงจุติอ่ะ เจ็ดร้อยนะครับ เสื้อก็เลยซื้อมา เพราะว่ามันไม่มีแจกไม่มีหานะ ต้อง ต้องไอ้นี่เอานะครับ ข้อดีของเขาคือเวลาใกล้ตายเลือดมันจะเด้งนะ แล้วก็มันจะมี พออัพเสร็จแล้วเนี่ย เขาจะมีวิญญาณอาวุธเทพให้เราอัพนะครับ ตัวเนี้ยเราต้องแลกเก็บไว้เยอะๆนะ ผมไม่ได้แลกเก็บไว้เลยนะครับ มันเอาไว้อัพไอ้พวกเนี้ยนะ มันก็จะเพิ่ม damage แรงขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ แต่เมื่อเมื่อสวมใส่อาวุธเทพนี้แล้วได้รับ damage ลดลง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือมันก็บวกเยอะนะครับ หลักๆนะ ถ้าสายฟรีเนี่ย เขาจะไปเล่นตัวธนูปิดมารกันนะ ธนูปิดมารเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ผมแนะนำให้ไปเล่นอันนี้นะ ถ้าเล่นนักมวยหรือเล่น เล่นพวกสาย damage อะจริงๆ อันเนี้ยโคตรน่าเล่นเลย ผมแบบไม่รู้เรื่องไง แล้วก็เวลาจุติแล้วเนี่ย มันจะบวก crit damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ ถือว่าดีนะ ตอนนั้นนะถ้าผมเล่นตัว damage หนักๆนะ ผมคงจะจุติตัวนี้ไปแล้วนะครับ พาหนะ พาหนะ พาหนะเนี่ยผมจริงๆแล้วเนี่ย ตัวผมมันควรต้องไปเล่นกระต่ายนะ นักดาบเพราะมันมิดบ่อยนะครับ แต่ แต่คราวนี้เรารู้ตอนที่มันสายไปแล้ว ถ้าจะไปให้ล้างผนึกใหม่เนี่ย มันเหนื่อยนะ มันใช้เยอะมากในการคิดตันตอนนั้นผมลงดันถ้ำมังกรนะ เก็บวันละสามแสน สองแสนแล้วเพื่อมาอัพ skill เขานะครับ ล้างผนึก เนี่ย ผมดำได้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันฟลุกมาก เนี่ยคือสุดและที่ผมทำได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยนะ แล้วก็ skill พาหนะของเขาเนี่ย ก็คือจะได้รับการรักษาเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ และได้รับ damage ลดลง สี่จุดห้า เนาะ อันเนี้ย skill พาหนะเนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักโจมตีทั่วไปนะครับ แล้วก็เมื่อสร้าง damage เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูเราติดหนืดนะ โคตรดีนะ อันเนี้ยดี ลองใช้แล้วดีมากนะครับ แต่อันที่สามเนี่ย แล้วแต่เราจะใส่โจมตีก็ได้ คิก็ได้นะครับ แต่ของผมใส่ตัวนี้ไว้ว่าโจมตีสามเท่าของ damage เนาะ เผื่อมันแรงมันติดแล้วมันเหมือนแบบโป๊ะเดียวไปเลยอะไรเงี้ย แต่ก็เห็นติดอยู่นะครับ เนี่ยตัวก็จะประมาณนี้นะ แต่ตัวถามว่ายังเก่งไหมก็ไม่ได้เก่งนะ เพราะว่ามันสู้นักมวยก็ยังไม่ได้นะ แต่ถ้า ตัวผมไปเล่นอาชีพนักมวยเนี่ยก็น่าจะโหดไปแล้วนะครับ แล้วก็อาวุธลับเนี่ย อาวุธลับเราเล่นกระสุนเหรียญทองนะ แต่จริงๆแล้วนะ ผมว่าอัศนีฟาดเนี่ยโอเค เพราะว่ามันเพิ่ม crit damage หลังๆเนี่ย เลือดมันเด้งไม่ทันหรอก เพราะหลังๆทุกคนแม่ง damage แรงไง พอ damage แรงแล้วแม่งไม่จำเป็นแล้วอะ คือเด้งเลือดก็ไม่กลัวแล้วอะ ห้ามฟื้นฟูอะ ของอัพมันก็หายากนะ อันเนี้ย เนี่ยไอ้ทองดำผิวเพลินเนี่ย สมบัติอเวจีเหนือ มุกมังกร มุกมังกรเลือดได้รับ อันเนี้ยมันหายากนะ หรือว่าเลเวลผมยังไปไม่ถึงก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันต้องใช้อัพดูดิ มันไม่มีให้อัพอะ อัพเลเวลก็เต็ม ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ แต่จริงๆว่าผมควรจะไปเล่นอัศนีฟาดนะ เดี๋ยวผมจะ พี วี พี ให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง หลักๆตัวละครก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่า มันก็ยังไม่ได้เก่งมาก เดี๋ยวผมต้องรอจังหวะ เนี่ยมันจะมีจังหวะแบบนี้ครับ เนี่ยจังหวะให้กิจกรรมอย่างเงี้ยเราเติมไปมันก็ได้ของของฟรีมาถูกไหมเออผมลืมไป จิตอาวุธเนี่ย อาวุธผมก็ จริงๆจิตอาวุธอะเล่นไปเรื่อยๆก็ได้นะ มันไม่ต้อง <tsk> มัน มันหาง่ายไง มันแค่แบบวันหนึ่งอัพได้อย่างเงี้ย วันหนึ่งอัพได้ แต่ไอ้ที่สำคัญคือตัวนี้ต่างหาก รูปแม่น้ำฟูซีเนี่ย มันต้องเติมเอาอย่างเดียวนะ หรือไม่ก็รอกิจกรรมอะ ค่อนข้างจะหายากนะ แต่มันก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะมากมายเท่าไหร่นะ แต่แค่ว่ามันจะเท่เวลาเราอัพธงไปแล้วเนี่ย ผมว่าผมไปถึงขั้นแปดได้สบายๆนะ มันก็บวกบวกไม่ค่อยเยอะนะ ในความรู้สึกผมนะ บวกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็หลังๆก็เยอะแล้วนะ พันสาม ใช่ไหม แต่ถ้าอวยพรเนี่ย อวยพรเนี่ย เดี๋ยวหาหินหัวใจมาอวยพรเนี่ย ผมว่าน่าจะโอเคนะ แต่ผมรอจังหวะดีๆ แล้วก็อวยพรเขาดีกว่า มันคุ้มกว่าไง เห็นปะ เนี่ยก็ยังไม่ได้ฝัง เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยแทบจะไม่ได้อัพเลย เพราะว่า ฝังรองเท้าเนี่ย แทบจะไม่ได้ ไม่ได้ทำอะไรเลย อุ๊ย นั่นเลย เพราะว่าไอ้ตัวผลึกเนี้ยหายากมาก จะให้ซื้อก็แพงจัด แพงมากอะ ผนึกอะ ต้องเล่นไปเรื่อยๆอะ เล่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห ผนึกคิตตัน แล้วก็มีเป็นเซตของเขาเนอะ ขั้นหกทุกชิ้น แต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ทำได้นะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ใจเย็นๆ ผมก็ค่อยๆไป ไม่ได้รีบอะไรมากมาย โอเค นักดาบอธรรมเนี่ย คือมันก็เก่งนะ แต่ว่ามันจะต้องมีของค่อนข้างเยอะนะ ในความรู้สึกผมนะ เดี๋ยวเราลองไป พี พี ดูนะครับ สงครามเดี่ยวนะ อ่ะ เราลองเจอนักมวยดูตัวนี้ เอานี่ตัวนี้ก่อนละกัน ท้าสู้ ก็จัดไป จริงๆแล้ว นักมวยเนี่ย ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยดีสุด ไอ้บัฟแดงเนี่ย แต่จะมีอีกอัน skill หนึ่ง อ้อ นักฆ่าก็โหดนะ ในความรู้สึกผมอะ ถ้านักฆ่าแบบของฟูฟูอะ มันระ skill ระเบิดนี่ตายห่าหมดอะ เนี่ยผมจะให้ดูท่าไม่ตายนะครับ ท่าไม่ตายอันเนี้ยแรงมาก ภายในเนี่ยหลักๆ เออผมลืมบอกภายในไปก็คือ ภายในผมจะใช้ตัวนี้โจมตียุทธช่องแท้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ วันคืนวันเพ็ญนะครับ แล้วก็ผ่าภูผา แล้วก็ไร้หนทางเนาะ แต่ตอนเนี้ยประเด็นก็คือ มันค่อนข้าง กดเข้าไปเลย เนี่ยเราเราคอยจังหาจังหวะแรกเอานะ ไอ้พวกภายในอะ แต่ผมขอภายในคลังเนี่ยมันยัง มันก็ขาดอีกเยอะค่อนข้างจะเยอะนะ ดับผ่าภูผาอะไรเงี้ย อันนี้ขาดหก อันนี้ขาดสี่ อันนี้ขาดอีกสี่ ถึงจะอัพได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราลองไปท่าไม่ตาย skill ดาบโจ๊ะโจ๊ะไป อันนี้ skill ดาบนี้ค่อนข้างแรงนะ เราไปเจอตัวไหนดี นักมวยแปดสิบดีกว่า คือนักมวยเนี่ยมันแรงมากนะ ถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยคือจบเลย ต่อยหมัดเดียวตายอ่ะ โดดสับเลยปับปับปับ ถ้าไม่ตายมันแรงนะเห็นไหม แต่ผมอัพไปไปขั้นเยอะแล้วอะขั้นสุดแล้วอะ มันก็เลยแรง โดดสับเนี่ยนะเราเมื่อก่อนผมสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ แต่ไม่รู้ตอนนี้สู้ได้เปล่า คุณจินนี่นะครับ ผมสู้ไม่ได้เลย เมื่อก่อนเล่นเปลี่ยนเป็นดาบธรรมะแม่งเหมือนกระสอบทราย เนี่ยถ้าเขาต่อย skill มามิดเมื่อไหร่เนี่ย ก็จบผมก็ฆ่าได้แล้ว โหแม่งถึกมากไอ้ห่า ไอ้หุ่นช่างเทพเนี่ย ถึกแบบนรกแตกเลย โอ้โหไอ้บ้า มันจะตายไหมเนี่ย โอ้โหมันถึก หุ่นช่างเทพนี่แม่งได้ฉายาโคตรพ่อโคตรแม่ถึกเลย เมื่อก่อนตัวละครผมเนี่ยสู้พวกตัวนี้ไม่ได้นะพวกสัตว์เลี้ยงอะ เพราะนักดาบ นักดาบอธรรมเนี่ย โหดแต่นักดาบธรรมะไม่แนะนำให้เล่นเลยแม่งเหมือนเป็นกระสอบทรายอะผมลองเล่นมานะไม่รู้อดทนเล่นมาได้ยังไง เราก็ลองสู้สักหน่อย กำลังเพลินไง ตัวนี้ละกันแปดสิบสอง ตัวนี้เขาน่าจะต่อยแรงอยู่นะ ถ้าได้โดดสับตายไหม แรงนะครับแต่ถ้ามาตายเนี้ยค่อนข้างจะแรงนะ แต่ผมไม่รู้ว่าอาชีพอื่นเขาเหมาะเหมาะหรือเปล่านะเราต้องดูว่าอาชีพ ตัวไหนเหมาะหรือเปล่านะ อันนี้ผมแบบ รู้โดยบังเอิญนะ เนี่ยอันดับสี่ตัวเนี้ยแรงนะเขาตอนนี้ โอ้ยไม่ได้แล้วหมดแล้ว ของหมด ของหมดก็ประมาณนี้นะนักดาบอธรรมนะครับ เก็บเลเวลตอนนี้ก็แปดสิบสองแล้ว ก็เดี๋ยวเก็บเวลไปเรื่อยๆ นะครับว่าจะเป็นยังไงต่อ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะเรามาดูการเติบโตของนักดาบตัวนี้กันนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเป็นเหมือนเป็นกระสอบทรายให้เขาทุบเลยเนาะ ผมอะ จากหมุดเก็บเวลก่อน ก่อนเดี๋ยวเล่นเหมือนเป็นกระสอบทรายอะให้เขาทุบตีทุกวันเลยแต่ตอนนี้ก็ พอได้แล้ว แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ไปชิงธงเลยธงน่าจะโดนยึดนะครับ ไม่ได้ไปเล่นศึกชิงธงเลย อันนี้เก็บเวลผมก็จะเก็บเวลอยู่ตรงนี้นะ นักฆ่าอะไรเนี่ยแต่จริงๆมัน มีอีกจุดหนึ่งนะ ที่ไปเก็บเวลได้นะเดี๋ยวผมพาไปดู ไม่รู้มีคนหรือเปล่านะ ไอ้ทหารเนี่ย เนี่ยมันจะมีคน แล้วเรามาดู เดี๋ยวผมเอาสัตว์เลี้ยงเก็บก่อนนะครับ เรามาดูว่ามันสะท้อนแรงไหม อ่าดูนะ แรงนะ เห็นปะ ปาบเขาให้ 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 ติดคีก็แสนเก้านะ ถ้าไม่ติดคีคือเก้าหมื่น คือติดคีเพราะเราอัพคี damage มันค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ตัวละครเขาเก่งขึ้นก็คือภายใน rune นะครับ rune ของผมเนี่ยก็คือใช้ตัวสัจจะนะ สัจจะมันจะบวกคี damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัพขั้นสามก็คือเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ชุดที่สองเนี่ยเขาเรียกตาลับ ตาลับเนี่ยมันคือต้านคีนะ ก็เลยเอาตัวนี้ไว้ อันนี้กำยำเนี่ย มันค่อนข้างจะทำหายากมากๆนะ มันต้องผลิตเอา แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่อยากทำตอนนี้นะครับ ก็ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยๆก่อน แล้วก็ rune เนี่ยผมจะใช้ rune ตัวนี้นะครับ อย่างร้อนนะ อย่างร้อนก็อัพไปอยู่โดยประมาณเวลยี่สิบสองแล้วนะครับ แต่จริงๆจะอัพเข้าไปอัพอีกก็ได้นะ แต่ว่ายังขี้เกียจอัพก่อนนะครับ ตัวเนี้ยพรสวรรค์ของเขาข้อดีก็คือเขาจะทำให้ติดมึนไง เวลาศัตรูจะสะท้อนและทำให้ติดมึน มันไม่ได้สะท้อนนะ มันทำให้แค่ติดมึนเฉยๆนะครับ แล้วก็ตีแรงขึ้นนะครับ damage ทั่วไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพลิงพิโล อันนี้คือคีบวกคีเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเพลิงเผานะครับ เผา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดสูงสุดนะ แต่ไม่รู้เผาเนี่ยไม่แน่เดี๋ยวผมจะเอาออกนะ มันไปเอาใส่คีแทนนะครับ แล้วก็ภายในเราไม่ได้อัพเนาะ แล้วก็มีป้องกันแล้วกับโจมตี ก็อยู่โดยประมาณนี้นะ เห็นไหมมันไม่ได้สะท้อนนะ แต่จะทำให้ศัตรูมึนเล็กๆ เนี่ยกด อันนี้คือ skill สะท้อนของเขานะ อ่ามันสะท้อนแรงนะ เห็นแบบนี้ก็เถอะ สะท้อนถึงใจอ่ะ นี่คือ damage ของ skill สะท้อนนะ แต่ถ้าเป็นนักดาบธรรมะมันจะเด้งเลือด กด skill แล้วมันจะเด้งเลือด มันจะไม่เหมือนกันนะครับ นั้นข้อดีมันแตกต่างกัน แต่ผมแนะนำให้เล่นนักดาบธรรมะ เอ้ยอธรรมดีกว่านะ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะ แล้วแต่คนชอบเลย แต่ถ้าจะเล่นอาชีพแบบอาชีพอื่นที่มันนอกกระแสไม่ใช่นักดาบไม่ใช่นักมวยอ่ะ ผมบอกเลยว่าต้องเติมเยอะมากๆนะครับ ต้องเติมระดับหนึ่งอ่ะ ถ้าไม่เติมยังไงก็สู้คนอื่นเขาสู้นักมวยไม่ได้ นักมวยมันตบดิ้นหมดอ่ะ นักมวยนี่แม่งโคตรโกงดูอันดับผมนะยังอยู่อันดับแค่สามสิบอยู่เลย ดูดิ พลังลบอะ อันดับ arena สูงสุดของผมเนี่ยไปได้แค่ อันดับที่สี่ หนึ่งสองสามเนี่ยไม่ได้มีตัวเต็งอยู่ ก็คือกดขึ้นอยู่แหละประมาณนี้แหละ กดขึ้นอยู่ได้ประมาณนี้แหละแต่ว่า ก็ยังสู้หลายๆตัวไม่ได้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องอัพไอเนี่ยเคล็ดลับอะ ถ้าอัพตัวเคล็ดลับได้ถึงสามสิบ นะครับเคล็ดวิชาเนี้ยมันก็จะโหดมากๆเลย มันบวกเยอะนะ มันบวกแบบพลังภายโจมตีปกติโจมตีภายในอะไรเงี้ย ถ้าคุณอยากรู้ status นะคุณดูไม่ยากเลยนะครับคุณไปที่ตัวละคร กดที่ นี่เลยเดี๋ยวมันจะบอกเลยไหม พลัง ที่มีต่อการมีชีวิตก็คือเลือดลมก็คือเลือดเราเนี่ยแหละตอนนี้เลือดเราหนึ่งล้านเนาะ กด skill ถึงเป็นหนึ่งล้านนะครับแล้วก็ damage ที่ทำให้อันนี้คือ damage โจมตีก็เรารู้อยู่แล้วนะครับป้องกัน แม่นยำหลบหลีกนะครับคินี่บวกโอกาสคิทนทานก็คือลดโอกาสการโดนโจมตีแบบติดคิลดลงเนาะทนทานนั้นทนทานแม่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมายหรอก เมื่อปล่อย skill damage ทั้งหมด damage ปานเมื่อปล่อย skill damage ภายในทั้งหมด จะเพิ่มไปยังค่า damage ก็ทำให้ damage แรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะบอกหมดเลยว่าคุณคืออะไร คิร่างกายคิ damage ต้านคิที่เรารู้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ damage ศึกอะไรเงี้ยมันจะบอกภายในเออเนี่ยเนื้อในเมื่อได้รับ damage โอกาสเล็กน้อยที่ทำให้ damage บางส่วนเข้าสู่เนื้อใน เฮ้ยเนื้อในนี่ก็โอเคนะ ลดจำนวน หักค่าเนื้อในลง แล้วก็ฟื้นฟูอัตราความเร็วในการฟื้นฟูเนื้อในเพิ่มขึ้น เมื่อสร้าง damage เนื้อในทำจะทำลายค่าเนื้อในฝ่ายตรงข้ามส่วนหนึ่ง แล้วก็เนี่ยมันจะบอกว่า damage น้ำ damage น้ำคือเพิ่ม damage น้ำจะทำเพิ่มเข้าไปใน damage และ damage จะ damage อะไรอะเพิ่ม damage สุดท้ายของ status วิชาด้านมืดทั้งหมด เนี่ยมันก็จะบอกหมดนะ damage ไฟ damage ไม้อะไรเงี้ยควบคุมอะไรเงี้ยแล้วก็อยากรู้อะไรก็มากดดูได้เลยนะผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ฉายา status นะครับ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเอา สัตว์เลี้ยงผมออกมาก่อน โอเค คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ